สวัสดีค่ะนะคะ อ่ะนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะสามเคล็ดลับเร่งสปีดนะคะ ความโชคดีนะฮะความสำเร็จเรานั่นเองนะคะ <coughs> เมื่อวานเนี่ยนะคะ เราก็แบ่งปันทางไอ้นั่นไปแล้ว การโพสต์เอา แต่วันนี้นะคะ เมื่อวานไม่ได้ที่ไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้สองคลิปเลยนะคะ จริงๆทำเยอะก็ได้นะ เห็นไหมเฮ้ยหลอดไฟนี่ดีมากเลยค่ะ ทุกคนหลอดไฟที่แฟนเคยซื้อไปทำงาน แล้วทีนี้เข้ามาไว้ที่บ้านแล้วมันแสงสว่าง ก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาช่วยใครใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถช่วยคนอื่นได้ แต่เราต้องเคลียร์จิตเคลียร์ใจให้เรามีความสุขก่อน ให้เรามั่งคั่งก่อนจากภายในก่อน เราก็จะมีความสุขในการแบ่งปันรถขนมมาเลยพี่น้องอยากกินขนม สตอบอแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย ไก่งามพอคนเป็นคนต้องแต่งให้สวย ก็อยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง ถึงใครจะว่าเป็นคนอรอก็ไม่ได้หนักใครเนาะถึงอรอก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแก้เซ็ง จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ไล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 เปิดเฟซบุ๊กไลก็ขายกันทันที ถ้ามีความสุขแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็จะมีค่ะ กดไลค์มันหน่อยก็รีบอ๊อก อะไรนะ กดไลค์มันหน่อยแล้ว F สอง F สี่ สินค้าดีๆ เข้ามาสิ confirm คันเตารีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทเพราะไม่มีโปรเสริม กดไลค์มาหน่อย ของยังไม่ถูกประเดิม อยากได้คอนเสิร์ต confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทก็ขออภัยนะคะอาจจะร้องไม่ถูกเหมือนเนื้อเพลงของครูนะคะ อ่า วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันค่ะนะคะ ถ้าเรา ทขนม แป๊บหนึ่ง